บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้าแล้วครับ วันที่ สิบห้า และวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม ครึ่งหลังเดือนมิถุนายน เงินอะไรจะเข้าบ้าง เป็นการทวนย้ำกันอีกครั้งครับ เราไปดูกันเลย
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับผม บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้าแล้วครับ ในวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม ส่วนเงินอะไรจะเข้าบ้างนั้น ย้ำกันอีกครั้ง เราไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับสิทธิ์ของผู้ถือบัตรคนจนในเดือนมิถุนายน หกสาม จะได้รับทั้งหมด เจ็ด สิทธิ์นะครับ โดยเพจ Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ระบุไว้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงใช้ได้ตามปกติ ยังไม่หมดอายุครับ และยังคงใช้ได้ เจ็ด สิทธิพิเศษนะครับ เมื่อเจาะลึกเฉพาะครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน หกสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม เป็นต้นไปจะมีทั้งหมด สี่ สิทธิ์ดังนี้นะครับ โดยในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม จะได้รับเงินก็คือเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งหมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนคิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาทครับ ซึ่งเงินจะโอนคืนเข้าบัตรในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม โดยสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้งานได้ครับและในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม ยังมีเงินอีกรายการหนึ่งก็คือเงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาทครับ ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้นะครับ ไปถึงเดือนกันยายน หกสาม โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนโดยเงินส่วนนี้นะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยครับผม สำหรับเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเข้าวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม ซึ่งก็เป็นส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ครับ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดครับ คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาก็ต้องจ่ายเงินสดไปก่อนนะครับ จากนั้นระบบก็จะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม โดยสามารถนำบัตรกดออกมาเป็นเงินสดได้เลยครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนนะครับ โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ สองร้อยสามสิบ บาทครับ เมื่อสิ้นเดือนค่าบิลค่าไฟมานะครับ ก็ต้องจ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลแล้วเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็จะโอนเงินช่วยเหลือคืนมาให้ในบัตรนะครับ ก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท เงินส่วนนี้ก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดมาใช้ได้ด้วยครับผม สรุปยอดนะครับ ในการโอนเงินทั้งวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม สำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินครึ่งหลังเดือนมิถุนายน หกสาม ครับ ซึ่งในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม จะได้รับเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเติมเงินซื้อของ และเงินพิเศษ ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาทครับ ได้เงิน สอง ส่วนนะครับ และในวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทครับ และค่าไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ สองร้อยสามสิบ บาทครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับข่าวบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้าแล้วนะครับ วันที่ สิบห้า และวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม สามารถเช็คเงินในบัตร และนำเงินออกมาใช้จ่ายได้เลยครับ ก่อนจบคลิปกันไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ มีมอบให้กันทุกท่านทุกคนเลยครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ